อุ้ยคูณแปดสวยโห ตะกร้าส้มมาอย่างแจ่มเมื่อกี้ อือหือ สุดจัด
วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเนสสายป่านสายจอยสายใจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเกม Oriental Personality นะคะ หรือความรุ่งเรืองแบบตะวันออกเป็นเกมของค่าย พี จี เช่นเคย วันนี้มีทุนมาทั้งหมด ห้าร้อย บาทก่อนอื่นขออนุญาตเปิดที่เบซีก่อนเลย สักสิบหมุนค่ะ สิบหมุนสิบหมุนสิบหมุน โอ้โห มาหลายทิ้งวะเนี่ย มาหลายทิ้งเฉยๆวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ bet bet แปดสักหน่อย โอ้โห โอ้ย อุ้ยอุ้ยไหลทิ้งเกิน ไหลทิ้งเกิน มาดิ เอาดิ เกือบจะไปย้าย bet แล้วเมื่อกี้ดีนะ ทันอยู่ ทันได้เข้าฟรีอยู่ scatter สี่อันหมุนฟรีแปดครั้ง แล้วก็มีตัวคูณด้วยนะคะ คูณแปด จะนิ่งเหมือนไหลนอกวะเนี่ย โอ้ยไปอย่างเยือกเย็น scatter มาสักอันสองอันก็ยังดีนะเอาจริงแล้วอะ นี่คูณแปดไป อุ้ยคูณแปดสวยโห ตะกร้าส้มมาอย่างแจ่มเมื่อกี้ อือหือ สุดจัด super mega แปดร้อยหกสิบสี่ ไปกันต่อหนึ่งหมุนสุดท้าย
พี พี เก้าเกมเว็บดีมีคุณภาพที่พีพีเก้าเกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่พีพีเก้าเกมระบบเรามาตรฐานที่พีพีเก้าเกมพีพีเก้าเกม
อ่า โอเค เบ็ดเสร็จฟรีนี้ได้มาทั้งหมด <coughs> หนึ่งพันสิบเอ็ด อ่า สวยอยู่ ไหน ไหลนอกยังดีอยู่หรือเปล่า เอ้ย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  สิบหก ไหลมา โอ้โห มีคูณให้ด้วย มีคูณให้ด้วย แจ่มแจ่มแจ่ม อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดหน่อย ยี่สิบปะ ยี่สิบไป อื้อหือ เปิดมาที่หก โอ้โห อย่าไหลทิ้งแบบแบบแบบนี้บ่อยๆนะ ใจไม่ค่อยดีเหมือนกัน อื้อหือ สิบเจ็ด ไปกันต่อ ปึ๊บ มีคูณด้วย สวย ไหลดีปะล่ะ อือหือ สี่ร้อย ไปต่อ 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 สิบ ไหลมาจ้า ไหลมาจ้า อุ้ย ยังไหลได้อยู่ เสียดายไม่มีตัวคูณ ไม่งั้นแจ่มเลย ไม่งั้นแจ่มแน่ๆ อือหือ เจ็ดสิบสามอ่ะ ไปต่อ ไปกันต่อ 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 อีเอ้ยสอง <coughs> สองอีกแล้ว เฮ้ย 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 เอาดี เอาดี ต้องงั้น ต้องอย่างนั้น ไปฮะ อุ้ย อุ้ย คูณสี่ ไหลดีปะล่ะ ไหลดีปะล่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห หกร้อยเจ็ดสิบสอง ขออีกที ขออีกที นั่นแหละ มาจากคูณสี่ อืม อุ้ย สามร้อยยี่สิบ อือหือ สี่ร้อย ไปต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ อุ้ย รูด ไหลไหม อือหือ เจ็ดสิบหก ตึม เอ มาไหม เอ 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 โอ้โห คูณมาช้าไป คูณมาช้าไป นี่แน่ ไหล นี่ อีกที โอ้โห ปึ๊บ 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 สวยดีครับ อย่างนี้ อุ้ย แล้ววายมาต่อ ปึ๊บ โอ้โห คูณหกด้วย หมับเข้าให้ scatter อีกหนึ่ง มาไหม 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 ไม่มา ได้ลุ้น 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 ยังไม่มานะ อ่ะ โอเค ได้มา ห้าร้อยสามสิบแปด เบ็ดเสร็จในวันนี้กำไรไปประมาณ สองพัน กว่าๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาแฝงแต่อย่างใด ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย